และนี่เป็นเทคนิคในการเพิ่มยอดขายสำหรับผู้ประกอบการอย่างคุณนะครับ โดยเฉพาะคนที่เข้าโลกออนไลน์ครับ วันนี้ทำยังไงคุณจะขายสินค้าได้มากขึ้น ต้องถามเลยว่าลูกค้าเราเนี่ยชอบความเร็วหรือว่าคุณค่า ถ้าลูกค้าชอบความเร็วนะครับ อย่ามัวนั่งอธิบายครับ ให้พุ่งไปเลยว่าข้อเสนอที่ประทับใจเนี่ยคืออะไร แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบคุณค่านะครับ คุณก็ขายได้ emotional นะครับ emotional ก็คือขายด้วยความรู้สึก ขายด้วยอารมณ์ครับทำให้เขาเห็นภาพคุณค่านั้นว่าถ้าเขาใช้สินค้านั้นแล้วเนี่ยจะเกิดอะไร เช่น พี่ครับ คอลลาเจนของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้พี่ขาวนะครับ แต่ว่าเวลาที่พี่ไปที่ออฟฟิศเนี่ยโหพี่มีแต่คนมองพี่นะ แล้วเราเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันน่ะโอป้าเข้าใจพี่เลยนะ ถ้าเกิดว่าพี่ไปไหนแล้วมีแต่คนมองแล้วชื่นชมพี่ แล้วบอกว่าเฮ้ย คนนี้ไม่เหมือนอายุ สามสิบ ไม่เหมือนอายุ สี่สิบ เลยอะทำไมหน้าเด็กจัง เฮ้ยทำไมดูดีทำไมหน้าออร่าจังไปกินอะไรมาบอกเราหน่อย เนี่ยพี่ ถ้าเกิดว่าพี่อะมีคนมาทักแบบนี้พี่ชอบไหมอ่ะ อันนี้คือขาย emotional นะครับทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ใช้สินค้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่อย่างที่บอกนะครับ ก่อนหน้านี้คือความเร็ว เราก็แค่เสนอ offer ไปเลยนะ ไม่จำเป็นต้องขายภาพก็ได้นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยลูกค้ารีบอะเออ คือรีบแบบรีบซื้ออะคือฉันรู้แล้วว่าฉันอยากได้อะไร ฉันมีความหิวโหย มี pain point มีความเจ็บปวดอยู่แล้ว ฉันรีบ แกรีบบอกมาเลย เพราะฉะนั้นแบบนี้ต้องรีบเสนอ offer ไปเลยนะครับ ใครเห็นว่าความคิดนี้มีประโยชน์ครับ เพราะฉะนั้นช่องนี้นะครับ ให้ความรู้ เอ็น แอล พี ธุรกิจการขายการตลาดจากประสบการณ์โอป้าเองมากกว่า สิบเจ็ด ปีนะครับ ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำระดับประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นคงเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ให้ด้วยนะ ว่าเป็นประโยชน์ครับ โอป้าอิสาน สวัสดีครับ